โอเคครับอยู่ในรายการ Let's Comic
เลสอะไรมันมีชื่อไหมเนี่ย
ชื่อรายการอะไรไม่รู้
ชื่อนี่คือชื่อจริงๆนะ
ชื่อจริงพี่
เลสอะไรไม่รู้ครับ
แล้วนี่มาถ่ายรายการอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เลสอะไรไม่รู้นะครับวันนี้มาอยู่กับคุณบกสวัสดีครับ
ดูจริงจังขึ้นมาทันทีเลยครับครับผมครับก็อ่าครับผมผมบกซันครับ
ผม stamp นะครับ
ผมอาร์ตครับ
ผมเฟยนะครับ
ผมนะครับ
เกี่ยวอะไรวะไม่มาแดกข้าวแล้วก็อยู่มาอยู่ในรายการ
ครับผม
ก่อนจะไปดูพวกพี่เขาเล่นเกมกันนะครับ ขอมาอธิบายนิดนึงนะฮะว่าเลสอะไรไม่รู้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอะไรกันสำหรับเกมที่จะเล่นกันเนี่ยคือเกมแปะหัวครับ วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับเกม ยี่สิบ คำถาม โดยที่แต่ละคนจะถามคำถามกับคนอื่นๆในวง เพื่อทายว่าคำตอบที่แปะอยู่บนหัวของตัวเองเนี่ยคืออะไร แล้วหัวข้อที่จะเล่นกันในตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ game ครับ และเกมที่แต่ละคนได้นั้นก็คือ บกซันได้ Castlevania พี่พีท Overme ได้เกม Mortal Kombat พี่นา Polycat ได้เกม Ninja Gaiden พี่เฟยได้เกม SimCity พี่อาร์ตได้เกม Bomberman และพี่ stamp ได้เกมคุนิโอนั่นเอง
เริ่มเลยครับ
ผมเริ่มครับ
เราวันไฟ
ผม
คือเกม action ครับ
action
ใช่ครับ
ผมเป็นเกมเครื่องเพลย์หนึ่งครับ
ก็
ก็มี
ก็มีนะครับ
ผมเป็นอ่าเพย์หนึ่งใช่ไหมครับ
เพลย์หนึ่งก็มีครับ ผมเป็นเกม action ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
กึ่งเหรอกึ่งเหรอ
มันก็เป็นหนักทาง action นะหนักทาง action
แสดงว่ามีวนๆด้วยนะวน
ผมเป็นเกมต่อสู้ป่ะครับ
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่เกม fighting ครับเรียกว่า fighting ไม่ได้
ก็มีการต่อสู้กันบ้าง
สู้กัน
แต่ไม่ใช่เกม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกมต่อไม่ใช่เกม fighting ผมเป็นเกม fighting หรือเปล่าครับ
ใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่
ผมเกมอ่ะมันเกี่ยวกับคนใช่ไหมพี่
คนยังไง
คือไม่ได้เป็นยานไม่ได้เป็นอะไรเป็นคน
ครับเป็นคนครับเป็นคนถามได้ดีถามได้ดีครับถามได้ดีเดี๋ยวคนมาโดนแน่นอนครับ
ผมเป็นเกมรถแข่งมาครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเกม fighting มาครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมถูกผลิตครั้งแรกในเครื่องแฟมิคอมมาครับ
ต้องครับต้องครับ
ทำอะไรครับ
ทำไมมันง่ายได้อย่างนั้นนะ
ก็เล่าไม่ได้อะเล่าไม่ได้
เกมผมนี่เป็นเกมที่มองจากข้างบนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่คนเก่งเลย เกมผมเป็นเกม adventure ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมเป็นทหารครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ผมเกมต่อสู้ป่ะครับ
ถูกต้องครับโอ้โหง่ายเลย
ผมเป็นเกม อาร์ พี จี ครับ
กึ่งกึ่ง
กึ่งครับ
คิดค้นครั้งแรกในแฟมิคอมเป็น action action ผสมกึ่งกึ่งผมเป็นคนญี่ปุ่นมาครับ ตัวละคร
ใช่ครับ
ใช่
ผมตอบเลยนะครับโปเกมอนครับ
ครับ
ผิดครับ
เขาเล่นระเบิดหรือเปล่า
อ้าว
ตาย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 
ตอบเร็ว
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ว่าคุณคือทูโร่
เออคนน้อง
บอมเบอร์แมน
เออได้ไงอ่ะ
เออทำไมพี่รู้ตอนอะไรอะไรที่พี่รู้อะ
รู้อ่ะ ทำไมทำไมพี่รู้อ่ะ
ต่อสู้
game ที่มองจากข้างบน
แล้วมาถึงทาง
game รถถังได้ game รถถังได้พี่
แล้วมาอยู่ทางว่าข้างบนอ่ะ
ก็มันมันเป็น game ฮิต
game ที่ต้องมองจากข้างบนด้วยเหรอ
ไม่คือว่า game ฮิตที่มองจากข้างบน
มันมีไม่กี่ game
แล้วก็แบบดูไม่แน่ใจว่าต่อสู้หรือเปล่า
อ่ะผมรู้ละ
ของผมผมเป็น game รถแข่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เชี่ยเมื่อกี้ว่าเป็น game นั้นไปแล้ว
ผมเป็น game ต่อยกันครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ผมเป็น game เลือดสาดนะครับ
เลือดสาด
สัตว์ยิ้ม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 
กบเก็บแล้วกบเก็บโรยแล้วเนี่ย
ความเป็น อาร์ พี จี แต่ไม่ใช่ อาร์ พี จี ของผมนี่ game เริ่มผลิตครั้งแรกในยุคซูเปอร์ฟามิคอม
ไม่ใช่คุณนิโอครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
yes เฮ้
ไม่ใช่ game fighting ไม่ใช่ adventure ไม่ใช่รถแข่ง
นี่มันอึดอัดอยากตอบแล้วใช่ไหม
นี่ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยผมเป็น game กีฬาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
นี่มันคุณเหลือ game อะไร
เพราะคุณจะแปลกแยกที่สุดในกลุ่มนี้
อ๋อโอเคผมว่าผมพอรู้จะดูได้
แต่ว่าฮิตฮิตที่สุดก็ว่าได้
ผมใช้ดาบครับพี่
ถูกต้อง
มา
ตอบเลยครับ
Mortal Kombat ครับ
ถูกต้องครับ
ไปทีละคนแล้ว
อันนี้อันนี้ตัดง่ายตัดเร็วเลย
จะเหลือผมนี่แหละครับ
ไม่ผมว่าผมรู้ละเอ้ยเยอะที่สุดในโลก
ไม่เยอะที่สุดในโลกหรอกแต่ก็เยอะ
แต่ผมว่าเยอะนะ
เยอะกว่าพวกเราอ่ะ
เอ้ยผมรู้แล้ว
ผมเป็น game ที่ปัจจุบันยังมีทำภาคต่ออยู่หรือเปล่าครับ
ล่าสุดมัน
ค่อนข้างจะถ้าทำก็ค่อนข้างจะเรโทร
มีเรื่อย
ค่อนข้างจะเอ้ยมีมีมี
มีนี่ใช่ป่ะล่าสุด
มีใหม่เลยมีแบบ
บอกว่ามีอัน
แต่ว่าข้างหน้าผิดหวัง
ไปของผมเป็น game puzzle ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเชี่ยเฮ้ยนี่มันหมดแล้วนะ
ผมเป็นนินจาครับ
ถูกต้องครับ ตอบเลยไหมฮะ
ยังไม่รู้ครับ
มีเกมเดียวอะคุณ
นินจาไกเดนครับ
ถูกต้องครับ
เย้
แต่ชื่อผมว่าเดียวเป็น
อ๋อโอเคครับ
กดดันมากเลยครับ
ถ้ามีถ้ามีคนเขียนว่า game แปะหัวนี่แบบสุดยอดเลยนะ
โคตรเจ๋งอะดังยังไงวะ
นี่เชี่ยเหี้ย
ของผมนี่มีภาคต่อเหมือนกับมีภาค อ่ามากกว่ามากกว่าห้าภาคขึ้นไป
ถูกต้องครับ
ใช่ เยอะครับ
ของผมไม่ใช่ puzzle ไม่ใช่ game รถแข่ง puzzle ก็ Tetris นะรถแข่งก็ Mario Kart นะ
non-gamer non-gamer
Fighting ก็ Street Fighter
gamer ก็เล่น
non-gamer
สิ่งที่คุณพูดมาคือเกมเมอร์เล่น
โอเคครับ non-gamer ผมเป็นคนเล่นเยอะ ทุกคนในนี้เคยเล่นใช่ไหมครับ
เคยเล่นกันเลยครับ ชอบด้วย
มันเป็นเกมที่สร้าง category ใหม่ขึ้นมาเลย
โอเคครับผมว่าผมว่าผมรู้อีกแล้ว
เหลือผมคนเดียว
ไม่ผมว่าผมรู้เนี่ยผิดมาสามรอบแล้วครับ
ของผมเป็นเกมฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่
เดิมทีครับแต่ว่าล่าสุดเขาเปลี่ยนมือครับค่ายที่ผลิตของคุณเนี่ยมีปัญหาอย่างหนักในช่วงหลัง
โอเคครับ ตอบได้เลยครับ
ตอบเลยครับ
Metal Gear
ผิดครับ แต่เป็นค่ายนั้นนะครับ
ผมตอนแรกผมคิดว่า game คีบตุ๊กตาไม่น่าใช่
มันคล้ายๆใครมันเล่นอย่างนั้นวะ
ผม
ก็รีบไปไงพี่
ถ้าถ้าเทียบกับอันนี้อันนี้ก็ออกเยอะเกินไปใช่ไหมครับ game คีบตุ๊กตา
เยอะเยอะไปครับ
เยอะไปนะ
อยู่ยังไง
ไม่รู้ครับ
ผมจะใบ้ให้ว่า
คืออยู่ในเครื่องเครื่องเล่นอยู่อะพี่
ว่าเดินเข้าไปในร้านแล้วก็ถามผู้หญิงเขาก็
เย็ดโด
เขาก็เคยเล่น
ผมผมผมไม่รู้
เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วมีร้านอาหารชื่อ
มีจริงครับ
ฮะที่ที่ไหนที่ที่ไทยอ่ะ
อันนี้
ชื่อการแคปเจอร์ซากุระเนี่ยเหรอพี่
จบไปได้แล้ว
เดี๋ยวผมต้องตอบอีกทีนึงครับ
โอเคครับ
Castlevania ครับ
กลายเป็นผมเดือดร้อนแล้วผมคือ Cooking Mama
ไม่ใช่ครับ
แต่แต่แนวเกมมันก็
เอางี้ครับผมใบ้แบบหนักๆเลยครับ เป็นเกมที่ fix มุมมองครับ มุมมองเดียว
ไอโซครับ
Isometric
ฮะ isometric ด้วยเหรอ
คุณทำอาชีพอะไรอยู่
SimCity
ต้องครับ isometric ก็ต้อง เอส ดี ก็ต้องสิวะ
ซุปเปอร์โรดไฮเซ
ใจยัง
ฟอนฟอนชั่น
จบกันไปเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับ Let's อะไรไม่รู้ตอนที่ สอง ที่เรียกได้ว่ากว่าจะทายกันได้เนี่ย ก็แทบตายกันเลยทีเดียวฮะยกเว้นพี่อาร์ตที่โชว์สเต็ปเทพท้าไม่กี่ครั้งก็ได้คำตอบเลยนะฮะ เอาละครับก่อนที่จะจบตอนนี้ขอประกาศเลยนะครับว่าตอนต่อไปตอนที่สาม Let's อะไรไม่รู้เนี่ย เราจะไปเล่นกันที่บูธ โอ สี่ ห้า ย้ำนะฮะบูธ โอ สี่ ห้า บูธของ Star Pick และ Let's Comic ในงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะฮะ แต่จะไปช่วงวันที่ทาง Let's Comic จะแจกลายเซ็นนะฮะ นั่นก็คือวันพฤหัสที่ เจ็ด เมษายน และวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนฮะ ส่วนตารางแจกลายเซ็นสามารถเข้าไปดูได้ในเพจ Let's Comic นะฮะ แล้วก็พี่สแตมเนี่ยจะมาแจกลายเซ็นในวันพฤหัสที่ เจ็ด เมษายนครับผม แล้วเจอกันที่บูธ โอ สี่ ห้า โซน ซี หนึ่ง ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบสี่ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเจอกันนะครับผม